ถ้าคลิปนี้ขึ้นฟีดที่คุณนะคะ หรือคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ตาม วันนี้นะคะไพ่ใบนี้จะเป็นคำทำนายของคุณนะคะ The Sun ความสำเร็จค่ะ สิ่งที่รอคอยก็จะได้รับข่าวดี วันนี้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองที่ผ่านมาเรื่องการเรื่องงาน ติดขัดใด ๆ ก็ตามวันนี้จะเป็นวันดี คุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้เป็นวันดีไพ่ The Sun บอกคุณสำเร็จในทุกๆเรื่องอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวางใจนะคะ ไม่ต้องคิดมาก คุณสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม ใครหมุนเงินอยู่ใครจะทำงาน ใครจะทำอะไรต่างๆ ก็ตามนะคะ อีกในหนึ่งนะ คุณจะมีความสุขกับบุตรกับบริวารกับลูกกับหลานบางคนรอที่จะมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรนะ ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณจะพบแต่ความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าลืมแชร์น้อมรับคำทำนายนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์นะคะ และก็ขอให้คำทำนายนี้สำเร็จภายในวันนี้เลยนะคะ เพราะมันเป็นดวงรายวันจ้า